ใกล้จะ 60 ปีแล้ว เตรียมตัวลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพกันหรือยัง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วค่ะกับช่องพี่ข้าวชาแนลนะคะ วันนี้เรามีข่าวสารดีๆมาฝากอีก เช่นเคยนะคะทุกคน เราจะพามาแนะนำการลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายใหม่ จะทำยังไงนั้นเรามีคำตอบในคลิปค่ะก่อนที่ท่านจะรับฟัง ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ วิธีลงทะเบียน รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายใหม่สำหรับผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ การขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สามารถติดต่อลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ปี 2570 ได้แล้วนะคะทุกคนตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 วันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 และเดือนมกราคม 2569 วันที่ 30 กันยายน 2569 1 นะคะทุกคน เป็นผู้สูงอายุรายใหม่และยังไม่เคยลงทะเบียน 2. สัญชาติไทย 3. เป็นผู้ที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ในปีงบประมาณ 2569 เกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2509 ถึง 1 กันยายน 2510 ค่ะทุกคน เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะทุกคน 1. บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย 2. ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่เป็นปัจจุบันนะคะทุกคน 3. สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารในนามผู้ที่มีสิทธิ์ผู้ได้รับมอบอำนาจจากผู้ที่มีสิทธิ์สำหรับกรณีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคารนะคะ ในกรณีผู้สูงอายุไม่สามารถมาลงทะเบียนด้วยตัวเองได้นะคะ สามารถมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรให้ผู้อื่น ญาติหรือว่าลูกหลานเป็นผู้ยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนได้นะคะทุกคนสำหรับสถานที่ลงทะเบียน สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขต หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผู้สูงอายุมีภูมิลำเนาอยู่นะคะ สามารถรับข้อมูลข่าวสาร ติดตามได้ที่เว็บไซต์กรมกิจการผู้สูงอายุ หรือศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชน โทร 1300 ค่ะทุกคน สำหรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ ทุกคนที่จะได้รับนะคะ อายุ 60 ถึง 69 ได้ 600 อายุ 70 ถึง 79 ได้ 700 อายุ 80 ถึง 89 ได้ 800 อายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับเดือนละ 1,000 บาทค่ะทุกคน ก็ทางช่องก็มีข่าวสารมาแจกแจงให้กับท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้ามีอะไรดีๆ เราก็จะนำสาระดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ